เมื่อเปิดดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในปี 2569 ภาพรวมใหญ่ที่ปรากฏขึ้นชัดเจนที่สุด คือการเปลี่ยนแปลงระดับรากฐานที่จะนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และบุญวาสนาเก่าที่ท่านได้เคยสั่งสมมาแต่อดีตชาติ หากพิจารณาตามหลักโหราศาสตร์ ประกอบกับญาณทัศนะในแบบฉบับของอาจารย์ไพศาลแสนชัย ที่เน้นเรื่องสัญญาเดิมและกรรมเก่า ปี 2569 นี้ เปรียบเสมือนประตูมิติแห่งกุศลผลบุญได้เปิดออก ชาวราศีสิงห์ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัว จะได้รับกระแสพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างรุนแรง สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ จะเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือเกื้อกูลท่านอย่างน่าอัศจรรย์ โดยเฉพาะท่านที่เคยมีความสัมพันธ์ หรือมีสัญญากับพญานาคราช หรือสายยานบารมีของท้าวเวสสุวรรณ จะสัมผัสได้ถึงการถูกเรียกตัว หรือการได้รับสัญญาณบางอย่าง เพื่อให้ไปกราบไหว้บูชา หรือปฏิบัติธรรมในสถานที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งการกระทำนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการจัดสรรของเบื้องบน เพื่อให้ท่านได้รับโชคใหญ่ตามที่ร้องขอ การส่งผลของบุญเก่าในปีนี้ จะมาในรูปแบบของลาภลอย หรือโอกาสที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนกับสิ่งที่หมอปลายพรายกระซิบ มักจะเตือนเรื่องท่านยมทูตหรือโลกวิญญาณ ในปีนี้เจ้ากรรมนายเวรฝ่ายดี หรือเทวดาประจำตัวท่านจะมีกำลังกล้าแข็งขึ้น สามารถแหวกม่านกรรมที่ไม่ดี เพื่อเปิดทางให้แสงสว่างส่องถึงตัวท่านได้ ใครที่เคยติดขัดเรื่องบนบานศาลกล่าว หรือเคยติดหนี้ใครไว้ หากในปีนี้ท่านหมั่นสร้างบุญด้วยการปล่อยชีวิตสัตว์ใหญ่ หรือการถวายสังฆทานยา จะเป็นการแก้เคล็ดที่ส่งผลรวดเร็วทันตาเห็นทำให้สิ่งที่ดูเหมือนจะยากกลับกลายเป็นง่าย สิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนท่านเองก็แปลกใจ โดยเฉพาะเรื่องการเสี่ยงโชค หรือการได้มาซึ่งทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ในมิติของดวงดาวการเงินและโชคลาภตามหลักโหราศาสตร์ไทยที่อาจารย์หลายท่านอย่างหมอช้างทศพร หรืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์มักจะใช้ในการคำนวณการโคจรของดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ในปี 2569 นี้ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นประธานฝ่ายศุภเคราะห์จะโคจรเข้าสู่จุดที่ส่งผลดีเยี่ยมต่อลัคนาราศีสิงห์ในช่วงกลางปีเป็นต้นไป การโคจรนี้จะส่งผลให้สภาพคล่องทางการเงินที่เคยฝืดเคือง กลับมาไหลลื่นประดุจสายน้ำ การเงินในปีนี้ไม่ได้มาจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่จะมาจากโชคลาภและ connection เป็นหลัก หากท่านเป็นนักลงทุน ปีนี้จะเป็นปีทองของการเก็บเกี่ยวผลกำไร โดยเฉพาะการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความผันผวนสูง ดวงดาวบ่งบอกถึงการหมุนเงินก้อนใหญ่ อาจมีการกู้ยืมเพื่อขยายกิจการหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจะผ่านฉลุยและสร้างผลกำไรมหาศาลในระยะยาว นอกจากนี้ ดาวราหูที่ส่งผลต่อดวงชะตาจะพลิกกลับจากร้ายกลายเป็นดี เรียกว่าราหูค้นทรัพย์ในเชิงบวก คือท่านจะไปค้นเจอทรัพย์สมบัติ หรือช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ ที่คนอื่นมองข้ามทำให้ท่านสามารถกอบโกยรายได้เป็นกอบเป็นกำ เสมือนมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ใต้ดินที่รอให้ท่านไปขุดเจอ ความรวยในปีนี้จึงมีลักษณะรวยแบบก้าวกระโดด ไม่ใช่การค่อยเป็นค่อยไป เหมือนดังคำทำนายที่มักกล่าวถึงจังหวะชีวิตที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ สำหรับท่านที่บูชาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านอาจได้วัตถุมงคลหรือเครื่องรางนำโชค ที่ส่งเสริมเรื่องโภคทรัพย์โดยตรง ซึ่งจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเร็วขึ้น เมื่อเจาะลึกไปที่เรื่องการงาน การดำเนินชีวิตและสุขภาพ ในปี 2569 ชาวราศีสิงห์จะฉายวางความเป็นผู้นำอย่างโดดเด่นที่สุด ด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่ส่องสว่าง ท่านจะได้รับมอบหมายงานสำคัญที่เป็นหน้าเป็นตา หรือได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน ผู้ใหญ่และเจ้านายจะให้ความเมตตาเอ็นดูเป็นพิเศษ แต่ในขณะเดียวกัน ความรับผิดชอบที่มากขึ้นย่อมมาพร้อมกับความกดดัน ศัตรูในที่ทำงานหรือคนที่คอยอิจฉาริษยาจะแพ้ภัยตัวเอง ท่านไม่ต้องไปตอบโต้ใดๆ เพียงแค่นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ผลงานของท่านจะเป็นเกราะป้องกันชั้นดี การงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง แสงสี สื่อออนไลน์ หรือธุรกิจความสวยความงามจะรุ่งโรจน์อย่างมาก ส่วนในเรื่องของความรัก ปีนี้เป็นปีแห่งการขัดกรอง คนที่มีคู่แล้วต้องระวังเรื่องความห่างเหินจากภาระหน้าที่การงานที่รัดตัว หรืออาจมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่หากผ่านจุดนี้ไปได้ความสัมพันธ์จะมั่นคงดุจหินผา ส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่มีตำหนิ
เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือชาวต่างชาติ ซึ่งคนคนนี้จะนำพาความมั่นคงมาสู่ชีวิตท่าน แม้จะไม่ใช่รักที่หวือหวา แต่มั่นคงและอบอุ่น อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดในปีนี้คือ สุขภาพ เนื่องจากการทำงานหนักและพักผ่อนน้อย อาจส่งผลให้เกิดโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ หรือปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลังและสายตา ตามตำราหมอช้าง มักเตือนเรื่องการเคลื่อนย้ายของดาวที่ส่งผลต่อธาตุในร่างกาย ชาวราศีสิงห์จึงควรหมั่นตรวจเช็คสุขภาพประจำปี และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่าประมาทกับอาการเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจลุกลามได้ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ และกรรมเก่าที่อาจส่งผล หากอ้างอิงจากคำเตือนของหมอปลายพลายกระซิบ ในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามมา ในช่วงเดือนที่เกิดคราด สุริยคราสหรือจันทรคราสหรือเดือนที่มีดาวใหญ่ย้ายราศี ซึ่งมักจะเป็นช่วงมีนาคมเมษาและกันยายนตุลาคมของปี ท่านต้องระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง หรือความใจร้อนวูบวาบที่อาจนำไปสู่การทะเลาะวิวาทรุนแรง กรรมเก่าที่เคยทำไว้ในเรื่องวาจา การพูดจาให้ร้ายผู้อื่น หรือการผิดสัจจะสัญญาในอดีต อาจย้อนกลับมาเล่นงานท่านในช่วงที่ดวงตกได้ วิธีการแก้ไขและป้องกันที่ดีที่สุดตามแนวทางของหลวงปู่ศิลา และครูบาอาจารย์สายกรรมฐาน คือการปิดวาจาในช่วงเวลาที่โกรธ และหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนา แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรอย่างเจาะจง การทำบุญลงศพ หรือการไถ่ชีวิตโคกระบือ จะช่วยตัดรอนกรรมหนักให้เบาบางลงได้ นอกจากนี้ควรระวังเรื่องเอกสารสัญญาหรือการค้ำประกันใครในปีนี้ หากหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยง เพราะมีเกณฑ์จะเดือดร้อนเพราะความไว้ใจคนอื่นมากเกินไป ในรายละเอียดของดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์ในปีพ.ศ. 2569 นี้ ให้ต่อเนื่องและลึกซึ้งยิ่งขึ้น เสมือนการขยายภาพจิ๊กซอว์แห่งชีวิตให้เห็นครบทุกมิติ หากพิจารณาถึงกระแสพลังงานที่ต่อเนื่องมาจากช่วงต้นปี ท่านจะพบว่าความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ภายนอก แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายในจิตวิญญาณอย่างรุนแรง ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของอาจารย์ไพศาลแสนชัย ที่มักกล่าวถึงเรื่องสัญญาใจ หรือพันธสัญญาข้ามภพชาติ ในปีนี้ชาวราศีสิงห์ที่มีดาวอาทิตย์เป็นประธาน จะมีสื่อสัมผัสพิเศษที่รุนแรงขึ้น บางท่านอาจฝันเห็นงูใหญ่ พญานาค หรือฝันเห็นสถานที่โบราณที่ไม่เคยไปมาก่อน ซึ่งนั้นไม่ใช่ความฝันเลื่อนลอย แต่เป็นนิมิตที่บ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องไปเปิดขุมทรัพย์ที่เคยทำบุญฝากไว้ในอดีต หากท่านรู้สึกอยากไปทำบุญที่วัดริมน้ำหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางภาคอีสานหรือภาคเหนือ ขอให้รีบไปทันที เพราะนั่นคือจุดนัดพบของโชคลาภที่รอท่านอยู่ การเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในปีนี้ ท่านไม่จำเป็นต้องบนบานด้วยของแพงแต่ให้เน้นสัจจะเป็นที่ตั้ง หากปากพูดจะทำอะไรต้องทำให้ได้ เพราะวาจาของท่านในปี 2569 นี้ศักดิ์สิทธิ์ดุจประกาศสิทธิ์ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกในเรือนชะตาบางช่วงอาจทำให้จิตใจแกว่ง แต่ถ้าท่านยึดมั่นในศีล โดยเฉพาะข้อ 4 เรื่องวาจา และข้อ 5 เรื่องสติ งดเว้นของมึนเมา จะทำให้ท่านมีเกราะแก้วคุ้มกันภัยที่มองไม่เห็นได้อย่างชะงักนัก ตามที่หมอปลายไพรกระซิบเคยเตือนไว้เรื่องสัมภเวสี หรือวิญญาณที่ต้องการส่วนบุญ ปีนี้ท่านอาจจะได้กลิ่นธูปจางๆ หรือได้ยินเสียงเรียกชื่อในเวลาพลบค่ำอย่าเพิ่งตกใจกลัว ให้ตั้งจิตแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลทันที เพราะนั่นคือบริวารในภพภูมิอื่นที่มารอความช่วยเหลือ และเมื่อเขาได้รับบุญแล้ว เขาจะกลับมาตอบแทนท่านด้วยการปัดเป่าอุปสรรคที่ขวางทางรวยของท่านออกไปทำให้การเจรจาธุรกิจที่เคยติดขัด กลับผ่านฉลุยราวปาฏิหาริย์ หากมองลึกลงไปในรายละเอียดของเส้นทางมหาเศรษฐี และการหมุนเวียนของกระแสเงินสดในปีนี้ ชาวราศีสิงห์จะได้รับอิทธิพลจากดาวโชคลาภที่เดินในตำแหน่งราชาโชคในบางช่วงเดือน ซึ่งหมายความว่าท่านมีเกณฑ์จะได้เงินมาด้วยความเสน่หา หรือได้มาเพราะความเมตตาของผู้ใหญ่ ไม่ใช่แค่การค้าขายแลกเปลี่ยนธรรมดา แต่เป็นการได้รับโอกาสพิเศษที่คนอื่นไม่มีสิทธิ์เข้าถึงสำหรับท่านที่เล่นหุ้น ลงทุนทองคำหรือเก็งกำไรในตลาดโลก ปี 2569 ต้องจับตาดาวมฤตยูและดาวเกตให้ดี สองดาวนี้จะกระตุ้นให้เกิดความผันผวนที่รุนแรง แต่ในวิกฤตนั้นเองคือโอกาสทองของคนกล้า ชาวราศีสิงห์ที่มีสัญชาตญาณนักล่า จะสามารถมองเห็นจังหวะช้อนซื้อในตอนที่คนอื่นกลัว และเทขายในตอนที่คนอื่นโลภทำให้ท่านสามารถสร้างฐานะให้มั่นคงได้ภายในปีเดียว อย่างไรก็ตาม อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์มักจะย้ำเสมอเรื่องเงินร้อน หากท่านได้เงินก้อนใหญ่มาจากการเสี่ยงโชคหรือลาภลอย ให้รีบแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญสาธารณประโยชน์ เช่นสร้างโรงพยาบาล สร้างโบสถ์วิหาร หรือบริจาคให้มูลนิธิทันที เพื่อเป็นการแก้เคล็ด ไม่ให้ทุกขลาภตามมา และเปลี่ยนเงินร้อนนั้นให้กลายเป็นเงินเย็นที่อยู่ติดกระเป๋า คำแนะนำจากหมอช้างในเรื่องฮวงจุ้ยการเงินปีนี้ คือการจัดโต๊ะทำงานหรือกระเป๋าสตางค์ให้สะอาด เรียบร้อย และอาจจะหาพกเครื่องรางสายท้าวเวสสุวรรณหรือพญาครุฑติดตัวไว้ เพราะพลังอำนาจของเทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์จะช่วยดึงดูดเงินทอง และป้องกันไม่ให้เงินรั่วไหลออกจากกระเป๋าหรือไม่จำเป็น นอกจากนี้ใครที่มีหนี้สินพุมรุงรัง ปี 2569 จะเป็นปีแห่งการปลดแอก ท่านจะพบช่องทางในการรีไฟแนนซ์หรือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยทำให้ภาระที่หนักอึ้งเบาบางลง จนท่านหายใจหายคอได้โล่งขึ้น
ขยับมามองในมุมลึกของเรื่องการงานและบทบาททางสังคมที่ท่านต้องแบกรับ ในปี 2569 นี้ ชาวราศีสิงห์เปรียบเสมือนแม่ทัพที่ต้องออกศึก ท่านจะไม่ได้นั่งสั่งงานสบายๆ อยู่บนหอคอยงาช้าง แต่จะต้องลงมาลุยงาน คลุกคลีกับลูกน้องและปัญหาหน้างานด้วยตัวเอง ซึ่งดูเหมือนจะเหนื่อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่ามหาศาล เพราะลูกน้องบริวารจะเห็นใจและเกิดความศรัทธาในตัวท่านอย่างแท้จริง ปัญหาเรื่องคนจะเป็นบททดสอบสำคัญในปีนี้ ท่านอาจต้องเจอกับลูกน้องที่ดื้อรั้น หรือเพื่อนร่วมงานที่คอยแทงข้างหลัง ตามนัยยะของดาวอริที่แฝงมา แต่ขอให้ท่านใช้วิธีนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว อย่าใช้อารมณ์โต้ตอบ เพราะปีนี้ดาวอาทิตย์ของท่านร้อนแรง หากใช้อารมณ์จะกลายเป็นไฟลามทุ่งที่เผาผลาญตัวเอง ให้ใช้ความเมตตาและหลักการเหตุผลในการบริหารจัดการ เหมือนคำสอนของหลวงปู่ศิลาที่เน้นเรื่อง เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ความเมตตาของท่านจะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร หรืออย่างน้อยก็จะทำให้ศัตรูแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด สำหรับเจ้าของกิจการ ปีนี้เป็นปีที่เหมาะที่สุดในการรีแบรนด์หรือปรับภาพลักษณ์องค์กรให้ดูทันสมัย หากท่านคิดจะขยายสาขาไปต่างถิ่นหรือต่างประเทศ ให้ลุยได้เลยในช่วงครึ่งปีหลัง เพราะดวงดาวการเดินทางไกลเปิดกว้าง จะมีหุ้นส่วนต่างชาติหรือคนไกลนำพาความสำเร็จมาให้ งานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ IT หรือนวัตกรรมใหม่ๆ จะถูกโฉลกกับดวงชะตาของท่านอย่างมากในปีนี้ ในส่วนของความรักและความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ซับซ้อนขึ้นในปี 2569 สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้ว ต้องระวังเรื่องทิฐิมานะเป็นพิเศษ ชาวราศีสิงห์มักมีความเป็นผู้นำสูงและไม่ชอบยอมใคร แต่ในปีนี้หากท่านยอมลดอีโก้ลงบ้าง ยอมแพ้คนรักบ้างในเรื่องเล็กน้อย ท่านจะชนะในเรื่องความสัมพันธ์อย่างยิ่งใหญ่ ดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาหรือทำมุมในบางช่วง อาจทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัด เหมือนถูกบีบบังคับ หรือคู่ครองเจ็บป่วยทำให้ท่านต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ ขอให้คิดเสียว่านี่คือการใช้หนี้กรรมร่วมกัน การดูแลคู่ครองยามเจ็บป่วย หรือยามมีปัญหา คือการสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และจะส่งผลให้ความรักของท่านกลับมาหวานชื่นและมั่นคงยิ่งกว่าเดิม ส่วนคนโสดที่กำลังมองหาคู่ ปีนี้ท่านอาจจะไม่ได้เจอคนในฝันที่ perfect 100%แต่จะเจอคนที่พอดีกับชีวิตท่าน อาจเป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรือเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ซึ่งคนลักษณะนี้จะมีความเข้าใจชีวิต และสามารถ support ท่านได้ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ใครที่แอบชอบใครอยู่ ปีนี้ต้องกล้าที่จะเปิดเผยความในใจ เพราะดวงดาวสนับสนุนคนกล้า หากมัวแต่อมพนำท่านอาจจะโดนคนอื่นคาบไปกิน
ลึกลงไปในเรื่องของที่อยู่อาศัยและพลังงานภายในบ้าน ซึ่งเป็นฐานทัพสำคัญของชาวสิงห์ในปี 2569 นี้ ท่านต้องให้ความสำคัญกับเจ้าที่เจ้าทาง และศาลพระภูมิในบ้านเป็นพิเศษ หากท่านใดที่ปล่อยปละละเลย หรือปล่อยให้บริเวณศาลรกร้าง ปีนี้เป็นปีที่ท่านต้องลุกขึ้นมาทำความสะอาด จัดเครื่องเซ่นไหว้ชุดใหญ่ หรือทำการบูรณะซ่อมแซม เพราะตามสื่อสัมผัสของหมอปลายพรายกระซิบ พลังงานของเทพเทวดาที่ดูแลพื้นดินที่ท่านอาศัยอยู่ จะมีอิทธิพลต่อสุขภาพของคนในบ้านอย่างมาก หากเจ้าที่เจ้าทางมีความสุข ท่านจะสัมผัสได้ถึงความร่มเย็น คนในบ้านจะไม่ทะเลาะเบาะแว้ง นอนหลับสนิท และตื่นมาพร้อมกับพลังที่สดใส แต่หากละเลย ท่านอาจจะได้ยินเสียงกุกกักในยามวิกาล หรือคนในบ้านเจ็บป่วยออดแอดโดยหาสาเหตุไม่ได้ การจุดธูปบอกกล่าวขอขมาและขอพรในวันพระใหญ่ จะเป็นกุญแจสำคัญที่ไขประตูโชคลาภให้เปิดกว้างขึ้น นอกจากนี้ฮวงจุ้ยห้องนอนในปีนี้ ควรหลีกเลี่ยงการนำของเก่าที่ชำรุด หรือของสะสมที่มีประวัติไม่ดี เข้ามาเก็บไว้ เพราะสิ่งเหล่านี้อาจเป็นสื่อนำพลังงานลบที่ฉุดรั้งดวงชะตาของท่านให้ตกต่ำลงได้ ในมิติของการเดินทางและการแสวงหาโชคลาภจากต่างถิ่นสำหรับชาวราศีสิงห์ที่วางแผนจะเดินทางไกลในปี 2569 ไม่ว่าจะไปเพื่อการงานหรือการท่องเที่ยว ขอให้ท่านระลึกไว้เสมอว่า ทุกที่ที่ไปล้วนมีเจ้าของ การแสดงความนอบน้อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำถิ่นเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะหากท่านเดินทางไปทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศมงคลของท่านในปีนี้ ท่านมีเกณฑ์จะได้พบกับกัลยาณมิตร หรือครูบาอาจารย์ผู้มีวิชาอาคม ที่จะมอบของดีหรือแนะนำช่องทางทำมาหากินที่ท่านนึกไม่ถึง การเดินทางทางน้ำหรือข้ามน้ำข้ามทะเล จะนำมาซึ่งโชคลาภก้อนใหญ่ แต่ต้องระวังเรื่องลมพายุและความประมาทในการขับขี่ หากท่านบูชาวัตถุมงคลจำพวกพญานาค หรือตะกรุดลูกปืนติดรถไว้ จะช่วยแคล้วคลาดปลอดภัยและเปลี่ยนหนักเป็นเบาได้ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ไพศาลแสนชัยมักจะเน้นย้ำคือเรื่องของการฝากดวงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากท่านมีโอกาสไปกราบไหว้พระธาตุประจำปีเกิด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานฝากตัวเป็นลูกหลาน ขอให้ท่านช่วยคุ้มครองป้องภัยและเปิดทางสว่าง การทำเช่นนี้เหมือนการมี backup ที่ดี คอยหนุนหลังเวลาท่านเพลียงพล้ำ ขยับมาดูเรื่องลูกหลานและบริวารที่ใกล้ชิดดั่งแก้วตาดวงใจ ในปี 2569 นี้ บุตรหลานของชาวราศีสิงห์จะมีพัฒนาการที่โดดเด่น บางคนอาจสอบชิงทุนได้ หรือมีความสามารถพิเศษฉายแววออกมาให้เห็น แต่ในข้างกลับกัน ความเป็นตัวของตัวเองที่สูงขึ้นของบุตรหลาน อาจทำให้เกิดช่องว่างระหว่างวัยและการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ท่านต้องใช้ความอดทนและการรับฟังมากกว่าการออกคำสั่งแบบเผด็จการ ดวงชะตาบ่งบอกว่าลูกหลานจะเป็นอภิชาตบุตรที่นำชื่อเสียงมาสู่วงตระกูล แต่ต้องแลกมาด้วยการสนับสนุนและทุ่มเททรัพยากรของท่านอย่างเต็มที่ ส่วนบริวารในที่ทำงานต้องระวังคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยว คนที่ต่อหน้าทำดีแต่ลับหลังนินทาว่าร้าย ปีนี้ความลับไม่มีในโลก เรื่องที่ท่านเคยพูดไว้โดยไม่ยั้งคิด อาจถูกนำมาขยายความเพื่อโจมตีท่าน ดังนั้นความนิ่งคืออาวุธที่ดีที่สุด ใครจะว่าอย่างไรปล่อยเขาไป ผลงานของท่านจะตบหน้าคนเหล่านั้นเอง และเมื่อถึงเวลาที่ดวงดาวเคลื่อนย้ายเข้าสู่มุมที่ส่งผลดี คนพาลเหล่านั้นจะแพ้ภัยและหายไปจากวงโคจรชีวิตของท่านเอง โดยที่ท่านไม่ต้องออกแรงไล่
อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามในปี 2569 คือ สัญชาตญาณและการตัดสินใจ ชาวราศีสิงห์มักมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่ปีนี้จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ท่านลังเลสงสัยในความคิดของตัวเอง ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ดีที่เตือนให้ท่านหยุดคิดและไตร่ตรองมากขึ้น การตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือการเซ็นสัญญาธุรกิจ ควรปรึกษาผู้รู้ ผู้เชี่ยวชาญ หรือโหราจารย์ที่ท่านนับถือ เพื่อหาฤกษ์ยามที่เป็นมงคล ฤกษ์ยามในปีนี้เปรียบเสมือนรหัสผ่านเข้าสู่ตู้เซฟ หากกดถูกจังหวะ ทรัพย์สินเงินทองจะไหลมาเทมา แต่หากกดผิดอาจต้องเหนื่อยฟรี การลงทุนในธุรกิจสีเทา หรือธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป ควรหลีกเลี่ยงในปีนี้ เพราะดวงดาวแห่งกฎหมายและความยุติธรรมกำลังทำงานอย่างเข้มข้น ท่านอาจถูกตรวจสอบหรือมีปัญหากับหน่วยงานราชการได้ง่าย ให้เน้นทำธุรกิจที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ จะเป็นเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด ท้ายที่สุดนี้เพื่อให้ปีพศ 2569 เป็นปีแห่งชัยชนะที่สมบูรณ์แบบของชาวลัคนาราศีสิงห์ ขอให้ท่านหมั่นเติมพลังชีวิตด้วยการพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มีพลังบริสุทธิ์ เช่น การไปเดินป่า รับพลังจากน้ำตก หรือการนั่งสมาธิริมทะเล เสียงคลื่นและพลังลมจะช่วยชะล้างความเครียดและพลังงานลบที่เกาะกินจิตใจท่านออกไป การฝึกจิตให้มีสติ รู้เท่าทันอารมณ์โกรธ โมโห หรือความโลภ จะเป็นเครื่องรางป้องกันภัยที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดยิ่งกว่าวัตถุมงคลใด ๆ และเมื่อท่านมีบุญบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว อย่าลืมแบ่งปันความโชคดีนั้นให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ การให้โอกาส หรือการให้ทรัพย์สิน เพราะกฎแห่งการให้คือยิ่งให้ยิ่งได้ และในปี 2569 นี้ จักรวาลพร้อมจะเทความมั่งคั่งและความสุขลงมาสู่ผู้ที่มีจิตใจกว้างขวางดุจราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ ขอให้ท่านจงก้าวเดินต่อไปด้วยความสง่างาม ทนงองอาจ และเต็มไปด้วยเมตตาธรรม แล้วท่านจะพบว่า ปีนี้คือปีที่ท่านได้เขียนตำนานบทใหม่แห่งชีวิตที่งดงามที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ลึกลงไปในเรื่องของที่อยู่อาศัยและพลังงานภายในบ้าน ซึ่งเป็นฐานทัพสำคัญของชาวสิงห์ในปี
2569 นี้ ท่านต้องให้ความสำคัญกับเจ้าที่เจ้าทาง และศาลพระภูมิในบ้านเป็นพิเศษ หากท่านใดที่ปล่อยปละละเลย หรือปล่อยให้บริเวณศาลรกร้าง ปีนี้เป็นปีที่ท่านต้องลุกขึ้นมาทำความสะอาด จัดเครื่องเซ่นไหว้ชุดใหญ่ หรือทำการบูรณะซ่อมแซม เพราะตามสื่อสัมผัสของหมอปลายพรายกระซิบ พลังงานของเทพเทวดาที่ดูแลพื้นดินที่ท่านอาศัยอยู่ จะมีอิทธิพลต่อสุขภาพของคนในบ้านอย่างมาก หากเจ้าที่เจ้าทางมีความสุข ท่านจะสัมผัสได้ถึงความร่มเย็น คนในบ้านจะไม่ทะเลาะเบาะแว้ง นอนหลับสนิท และตื่นมาพร้อมกับพลังที่สดใส แต่หากละเลย ท่านอาจจะได้ยินเสียงกุกกักในยามวิกาลหรือคนในบ้านเจ็บป่วยออดแอดโดยหาสาเหตุไม่ได้ การจุดธูปบอกกล่าวขอขมาและขอพรในวันพระใหญ่ จะเป็นกุญแจสำคัญที่ไขประตูโชคลาภให้เปิดกว้างขึ้น นอกจากนี้ฮวงจุ้ยห้องนอนในปีนี้ ควรหลีกเลี่ยงการนำของเก่าที่ชำรุด หรือของสะสมที่มีประวัติไม่ดี เข้ามาเก็บไว้ เพราะสิ่งเหล่านี้อาจเป็นสื่อนำพลังงานลบที่ฉุดรั้งดวงชะตาของท่านให้ตกต่ำลงได้ ในมิติของการเดินทางและการแสวงหาโชคลาภจากต่างถิ่นสำหรับชาวราศีสิงห์ที่วางแผนจะเดินทางไกลในปี 2569 ไม่ว่าจะไปเพื่อการงานหรือการท่องเที่ยว ขอให้ท่านระลึกไว้เสมอว่า ทุกที่ที่ไปล้วนมีเจ้าของ การแสดงความนอบน้อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำถิ่นเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะหากท่านเดินทางไปทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศมงคลของท่านในปีนี้ ท่านมีเกณฑ์จะได้พบกับกัลยาณมิตร หรือครูบาอาจารย์ผู้มีวิชาอาคม ที่จะมอบของดีหรือแนะนำช่องทางทำมาหากินที่ท่านนึกไม่ถึง การเดินทางทางน้ำหรือข้ามน้ำข้ามทะเล จะนำมาซึ่งโชคลาภก้อนใหญ่ แต่ต้องระวังเรื่องลมพายุและความประมาทในการขับขี่ หากท่านบูชาวัตถุมงคลจำพวกพญานาค หรือตะกรุดลูกปืนติดรถไว้ จะช่วยแคล้วคลาดปลอดภัยและเปลี่ยนหนักเป็นเบาได้ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ไพศาลแสนชัยมักจะเน้นย้ำคือเรื่องของการฝากดวงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากท่านมีโอกาสไปกราบไหว้พระธาตุประจำปีเกิด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานฝากตัวเป็นลูกหลาน ขอให้ท่านช่วยคุ้มครองป้องภัยและเปิดทางสว่าง การทำเช่นนี้เหมือนการมี backup ที่ดี คอยหนุนหลังเวลาท่านเพลียงพล้ำ ขยับมาดูเรื่องลูกหลานและบริวารที่ใกล้ชิดดั่งแก้วตาดวงใจ ในปี 2569 นี้ บุตรหลานของชาวราศีสิงห์จะมีพัฒนาการที่โดดเด่น บางคนอาจสอบชิงทุนได้ หรือมีความสามารถพิเศษฉายแววออกมาให้เห็น แต่ในทางกลับกัน ความเป็นตัวของตัวเองที่สูงขึ้นของบุตรหลาน อาจทำให้เกิดช่องว่างระหว่างวัยและการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ท่านต้องใช้ความอดทนและการรับฟังมากกว่าการออกคำสั่งแบบเผด็จการ ดวงชะตาบ่งบอกว่าลูกหลานจะเป็นอภิชาตบุตรที่นำชื่อเสียงมาสู่วงตระกูล แต่ต้องแลกมาด้วยการสนับสนุนและทุ่มเททรัพยากรของท่านอย่างเต็มที่ ส่วนบริวารในที่ทำงานต้องระวังคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยว คนที่ต่อหน้าทำดีแต่ลับหลังนินทาว่าร้าย ปีนี้ความลับไม่มีในโลก เรื่องที่ท่านเคยพูดไว้โดยไม่ยั้งคิด อาจถูกนำมาขยายความเพื่อโจมตีท่าน ดังนั้นความนิ่งคืออาวุธที่ดีที่สุด ใครจะว่าอย่างไรปล่อยเขาไป ผลงานของท่านจะตบหน้าคนเหล่านั้นเอง และเมื่อถึงเวลาที่ดวงดาวเคลื่อนย้ายเข้าสู่มุมที่ส่งผลดี คนพาลเหล่านั้นจะแพ้ภัยและหายไปจากวงโคจรชีวิตของท่านเอง โดยที่ท่านไม่ต้องออกแรงไล่